ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ครับวันนี้ อ่า มีรถกระบะดั้มดีแม็กครับ มานำเสนอหนึ่งคันครับผม เคยเป็นเจ้า อ่ารถกระบะดั้มดีแม็กปี ศูนย์สี่ครับ เครื่องไดเรกครับผม ดั้มตอนเดียวดั้มไฟฟ้าครับ อ่ะยกดั้มให้ดู ก็คันนี้เก็บรายละเอียดใหม่ครับดั้ม ดั้มไฟฟ้า ควบคุมด้วยสวิตช์รีโมทครับ ก็ อ่ะลง ลงก็ ดั้มใหญ่ครับคันนี้ดั้มดั้มใหญ่ใหญ่มากน่าจะดั้ม สี่ตันแล้วมั้งครับเนี่ยดั้มใหญ่ ลงช้าครับเพราะดั้มใหญ่ ก็ ระบบพงระบบไฟก็โอเคครับเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับไปผมไปเบรกมีมงคลหลังให้ ตามลำโพงแก้วครบครับ ก็ภาษีขาด หนึ่งปีครับเอกสารเรื่องทะเบียนที่โดนครบครับ ก็คันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ ก็รับแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าใครสนใจก็โทรศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งศูนย์แปดครับแปดห้าสามครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ